สวัสดีครับ พบกับข่าว Funny News ทุกต้นชั่วโมงกับผมหนุ่มน้อยไร้รอยติงกับปัญญากตัญญูข่าววันนี้ รถ VIP 100ที่ยืนแจ๋ว ถ้าคนเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆก็จะคุ้นเคยกับรถปรับอากาศนะครับนั่งแบบสบายๆมี 24 ที่นั่งด้วยกันนะครับโอ้นั่งนอนแล้วก็หลับยาวแบบสบายก็ของธรรมดานะครับเสียเงินหน่อยเสียเงินแพงหน่อยนะครับแต่ว่าได้รับความสะดวกใช่ไหมครับและถ้าคุณผู้ชมผ่านไปแถวๆด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนั้นก็จะคุ้นตากับรถบรรทุก6ล้อนะครับ มันนี่ก็ซึ่งเป็นรถเพียงคันเดียวของตำรวจนะครับตรวจคนเข้าเมืองนะครับที่ใช้วิธีนะครับรับภารกิจส่งแรงงานชาวกัมพูชาที่ถูกจับกุมข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายแม่ก็ของธรรมดานะครับเพราะว่างบประมาณน้อยก็เลยมีแค่คันเดียวโอ้โหเวลาส่งแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะครับของชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับก็โอ้โหบรรทุก 80 ถึง 100 ที่นั่งเลยทีเดียวนะครับมีสภาพที่แออัดยัดเยียดเหมือนปลากระป๋องตราสามแม่ครัวแอเคยเห็นไหมล่ะครับปลากระป๋องนะครับมีสาวมี3คนยืนเรียงกันแต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นครับมีประมาณ100 กว่าคนปาดซะโอ้โห นี่ไม่ใช่ปลากระป๋องแล้วนะครับเขาเรียกว่าไส้เดือนกระป๋องยัดกระป๋องแบบชัดๆกันเลยทีเดียวนะครับโอ้แน่นอนนะครับไอ้เรื่องนั่งแล้วไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียวครับทำให้รถคันนี้ได้ฉายานามว่ารถผลักดันแรงงาน VIP จากกัมพูชาแจ๋วเลยทีเดียวครับเพราะผู้โดยสารไม่ต้องเสียค่ารถนั่นเองครับจัดส่งถึงที่เลยทีเดียวนะครับโอ้โห ผู้โดยสารต่างก็ยืนกันแบบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวนะครับแหมมีรถ VIP 24 ที่นั่งมีนั่งแล้วก็ต้องมียืนใช่ไหมครับถ้ายืน 24 มันน้อยไปมันต้องมีอีกสัก100ที่นั่งจัดเต็มกันไปเลยแจ๋วพบกับข่าว Funny News ได้ใหม่ชั่วโมงหน้ารับรองว่าแจ๋วสวัสดีครับ